สิบสอง เมืองยอดฮิตเที่ยวจีนรวมเมืองน่าเที่ยวแดนมังกร หลังจากที่ประเทศจีนประกาศวีซ่านะคะ การไปเที่ยวจีนเนี่ยก็ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ปีนี้นะคะ คนไปเที่ยวจีนกันเยอะมากๆ วันนี้นะคะ Bugaboo Travel จึงรวมเมือง สิบสอง เมืองยอดฮิตเที่ยวจีนที่นักท่องเที่ยวต้องไปมาฝากกันค่ะ จะมีเมืองไหนน่าสนใจกันบ้างไปดูกันเลย เมืองแรกปักกิ่ง เมืองหลวงของจีนนะคะ ที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า สามพัน ปี ทำให้มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์มากมาย สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ ก็จะเป็นกำแพงเมืองจีน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลก หอฟ้าเทียนฐาน อาคารโบราณที่มีชื่อเสียงของจีน ใช้ประกอบพิธีบวงสรวงต่อสวรรค์ เมืองที่สอง เซี่ยงไฮ้ มหานครที่ใหญ่และทันสมัยของจีนนะคะ ที่ผสมผสานวัฒนธรรมจีนและตะวันตกได้อย่างลงตัว เมืองนี้นะคะ คนไทยไปเที่ยวกันเยอะมากๆเลยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ ก็จะเป็นหอไข่มุกตะวันออก รูปทรงอาคารเป็นไข่มุกสามเม็ดนะคะ แสดงถึงความมั่งคั่ง เดอะบัน แหล่งท่องเที่ยวไฮไลท์ประจำเมืองเซี่ยงไฮ้เลยค่ะ ที่มีตึกอาคารทรงยุโรปนะคะ และทางเดินเลียบแม่น้ำ เมืองที่สาม กวางโจว เมืองหลวงในมณฑลกวางตุ้งนะคะ ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองแห่งดอกไม้ มาจากดอกไม้นานาพันธุ์ทั่วเมืองนะคะ ที่บานตลอดทั้งปี และเป็นสวรรค์ของเหล่านักช็อปอีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ คือแคนตันทาวเวอร์ อาคารสัญลักษณ์แห่งความเจริญรุ่งเรืองของเมืองกวางโจวค่ะ เมืองที่สี่ ฉงชิ่ง ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญริมแม่น้ำแยงซี และเป็นต้นกำเนิดของหม่าล่าหม้อไฟอีกด้วย สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ ก็จะเป็นอุทยานแห่งชาติหลุมฟ้าสามสวรรค์ เป็นหนึ่งในมรดกโลกที่สวยงามแห่งหนึ่ง สถานีหลี่จือป้า เป็นรถไฟวิ่งทะลุตึกของอาคารที่พักประชาชน ถือเป็นความล้ำสมัยของการคมนาคมของจีนเลยค่ะ เมืองที่ห้า จางเจียเจี้ย มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด ปีก่อนยุคประวัติศาสตร์ และถูกยกให้เป็นมรดกโลก สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ เขาเทียนเหมินซาน หรือประตูสวรรค์หนึ่งในสี่ของภูเขาที่สวยงามของประเทศจีน เมืองที่หก คุนหมิง มีธรรมชาติที่สวยงามนะคะ และขึ้นชื่อว่าเป็นนครแห่งฤดูใบไม้ผลิ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปี สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ ภูเขาเจ็ดสีตงชวน เป็นภูเขาสีแดงสดนะคะ ตัดกับสีพืชที่ชาวบ้านปลูกตามฤดูกาล บอกเลยนะคะว่าถ่ายรูปสวยมากๆ เมืองเก่าลี่เจียง เมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนานกว่า แปดร้อย ปีเลยค่ะ ตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมสไตล์จีนเก่าแก่สำหรับใครนะคะที่ยังไม่มีเวลาไปเที่ยวจีนนะคะ ก็สามารถมาดู short series จีนสนุกๆได้ที่ Bugaboo.TV แอบกระซิบว่าดูเพลินมากๆ มีหลายเรื่องให้ดูฟรีค่ะ เมืองที่เจ็ด ฮาร์บิน เป็นเมืองแห่งน้ำแข็งนะคะ ที่มีอุณหภูมิต่ำสุดถึงลบสามสิบองศา ซึ่งสถาปัตยกรรมนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากรัสเซียค่ะ ทำให้บ้านเรือนมีความเป็นยุโรป สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ China Snow Town เมืองหิมะแรกของจีนนะคะ เป็นหมู่บ้านที่เป็นสไตล์จีนโบราณ เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของโลกเมืองที่แปด ซีอาน เป็นเมืองแห่งประวัติศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของโลกนะคะ และสำคัญในประวัติศาสตร์จีน ยาวนานกว่า สามพันหนึ่งร้อย ปี นอกจากนี้นะคะ ยังเป็นเมืองปลายทางของเส้นทางสายไหม สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ สุสานจินซีฮ่องเต้ สุสานโบราณมากกว่า สองพัน ปีนะคะ ได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากยูเนสโก เมืองที่ เก้า เฉิงตู เป็นมหานครที่มีความเป็นมิตรกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ จนได้รับการขนานนามว่าเป็นมหานครสีเขียว และยังเป็นเมืองที่น่าอยู่ของจีนอีกด้วย ที่สำคัญนะคะ เป็นถิ่นกำเนิดของหมีแพนด้าค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ คือจิ่วจ้ายโก สถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังนะคะ ที่มีธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก เมืองที่ สิบ กุ้ยหลิน เป็นดินแดนแห่งเขาและสายน้ำนะคะ ที่มีธรรมชาติที่สวยงาม ได้รับสมญานามว่าเป็นเมืองสวรรค์บนพื้นพิภพ สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำนะคะ แม่น้ำหลี่เจียง เป็นแม่น้ำสำคัญของจีนนะคะ นักท่องเที่ยวจะนิยมล่องเรือชมวิวที่สวยงามค่ะ นาขั้นบันไดหลงเซิ่ง เป็นนาขั้นบันไดที่สวยและเก่าแก่ของเมืองจีนเลยนะคะ ที่มีความสูงถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ขั้น ได้รับการขนานนามว่าเป็นที่สุดแห่งนาขั้นบันไดโลก เมืองที่ สิบเอ็ด หนานจิง มีสถานที่สำคัญในประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีน และเป็นหนึ่งในนครสำคัญมานานกว่าพันปี สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ กำแพงเมืองหนานจิง กำแพงเมืองที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ ที่มีอายุยาวนานกว่า หกร้อย ปีเลยค่ะ และเมืองที่ สิบสอง นะคะ คือเซินเจิ้นค่ะ เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษแห่งแรกของจีนนะคะ เนื่องจากเป็นเมืองที่พัฒนาอย่างรวดเร็ว มีนวัตกรรมที่ทันสมัยนะคะ และก่อตั้งหลายอย่างที่เป็นสิ่งแรกในประวัติศาสตร์โลก นอกจากนี้นะคะ ยังมีโรงงานการผลิตอิเล็กทรอนิกส์ของโลกด้วยนะคะ ทำให้ผู้คนเนี่ยต่างเรียกเมืองนี้ว่าซิลิคอนวัลเลย์ของจีน สถานที่ท่องเที่ยวแนะนำ สวนสาธารณะเป่าอัน เป็นสวนสาธารณะที่ได้คว้ารางวัลระดับโลกของจีนมาแล้ว ผิงอันไฟแนนซ์เซ็นเตอร์ เป็นอาคารสูงที่สุดของเซินเจิ้นนะคะ และเป็นอันดับที่ ห้า ของโลกค่ะ สามารถขึ้นไปชมวิวความสวยงามของเมืองเซินเจิ้นได้ เป็นยังไงบ้างคะกับ สิบสอง เมืองยอดฮิตเที่ยวจีน อยากไปเที่ยวเมืองไหนของจีนคอมเมนต์มาได้เลย แต่ถ้าใครยังคิดไม่ออกนะคะ ว่าจะไปเที่ยวเมืองไหนก็มาดู short series จีนสนุกๆได้ที่ Bugaboo ที วี ก่อนนะคะ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Bugaboo.TV กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆใน Bugaboo.TV ค่ะ